สวัสดีครับแฟนๆของช่อง ANA-Digi ทาง YouTube Channel มาพบกันอีกครั้งกับช่วงแกะกล่องของเรา ผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆที่น่าสนใจซึ่งอยู่ในตลาดเมืองไทย และก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกแห่งนาฬิกาดำน้ำ เมื่อ Blancpain ได้เปิดตัว fifty Fathoms ออกมา และในเวลาต่อมานาฬิกาเรือนนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้วางรากฐานให้กับการพัฒนานาฬิกาดำน้ำยุคใหม่นับจากนั้นเป็นต้นมา และในปี สองพันยี่สิบสาม ในวาระของการครบรอบ เจ็ดสิบ ปีที่โลกของเราได้รู้จักกับ fifty Fathoms ทางแบรนด์ได้เปิดตัวคอลเลกชันที่เป็นเซตของนาฬิกาที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อโอกาสพิเศษเช่นนี้นะครับ โดยในเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้เปิดตัวรุ่นแรกหรือที่เรียกกันว่า Act วัน ออกมาพร้อมจำนวนการผลิตเพียง สองร้อยสิบ เรือน ก่อนที่ Act ทู จะตามมาในกลางเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็คือรุ่น fifty Fathoms เซเว่นตี้ Anniversary Act ทู Tech Gombessa เรือนที่เห็นอยู่นี้ นาฬิกาเรือนนี้น่าสนใจอย่างไรนะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นรุ่นพิเศษฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของ fifty Fathoms และไม่ได้มีการผลิตจำนวนจำกัดแต่อย่างใด เรื่องที่สองก็คือการพัฒนานาฬิกาเรือนนี้เกิดขึ้นด้วยแนวทางที่คล้ายกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว โดยในครั้งนี้ทาง มาร์ค เอ ฮาเยก นะครับ ประธานและ ซี อี โอ ของ Blancpain คนปัจจุบันกับโรลอง บาเลสตาผู้ก่อตั้งโครงการ Gombessa ได้พัฒนานาฬิกาเรือนนี้ขึ้นมาเพื่อนักดำน้ำที่ใช้วิธีการดำน้ำแบบ Closed Circuit Rebreather Diving ซี ซี อาร์ นะครับ หรือแบบวงจรปิดโดยเฉพาะ เหมือนกับที่ชองชาร์กเฟียสเตอร์ ซี อี โอ ของ Blancpain ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้ร่วมมือกับนาวาเอกโรเบิร์ตบ๊อบมาลูเบียและเรือเอกครอสลิฟฟอร์ด สองคู่ฝึกแห่งโรงเรียนการต่อสู้ใต้น้ำของทหารฝรั่งเศส ซึ่งทั้งหมดได้พัฒนานาฬิกา fifty Fathoms ขึ้นมาเมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว เรื่องสุดท้ายคือการนำคำว่า Tech มาใช้เพื่อยืนยันถึงสิ่งที่มีมากกว่ารุ่นปกติ และเป็นอะไรที่ทันสมัยซึ่งอยู่ในนาฬิกาเรือนนี้ นั่นก็คือฟังก์ชันจับเวลา สาม ชั่วโมง ที่ฮาเยกและบาเลสตาได้จดสิทธิบัตรเอาไว้แล้ว ระบบนี้เป็นระบบสำหรับการใช้งานของนักดำน้ำในระบบปิดหรือ ซี ซี อาร์ ซึ่งเป็นการดำน้ำในรูปแบบการทำงานใต้น้ำที่อาศัยการนำอากาศที่ใช้แล้ว หรือที่หายใจออกมามาผ่านกระบวนการรีไซเคิลเพื่อให้สามารถใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตามปกติแล้วการใช้งานจะอยู่ที่ สาม ชั่วโมง ดังนั้นทั้งคู่จึงออกแบบนาฬิกาเรือนนี้ให้มีฟังก์ชันสำหรับจับเวลาตรงนี้ขึ้นมา โดยจะมีเข็มพิเศษที่มีลักษณะคล้ายกับเข็ม จี เอ็ม ที แต่เดิน หนึ่ง รอบหน้าปัดภายในระยะเวลา สาม ชั่วโมง และทำงานคู่กับสเกลจับเวลา สาม ชั่วโมงที่อยู่บนขอบตัวเรือน จริงอยู่ที่นาฬิกาเรือนนี้คือการสานต่อเรื่องราวในอดีตที่โดดเด่นของ Blancpain เพราะกว่าที่จะเป็นนาฬิกาที่เห็นอยู่นี้ต้องผ่านการทดสอบหลายต่อหลายครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด อีกทั้งยังถูกพัฒนาและทดสอบโดยเหล่าสมาชิกของทีมสำรวจและนักดำน้ำของ Gombessa กับโปรเจกต์ทามาทาลัวเพื่อศึกษาพฤติกรรมของฉลามหัวค้อนใหญ่ในเฟรนช์โพลีนีเซียนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ Blancpain ให้การสนับสนุน ในแง่ของคอนเซปต์คือความชัดเจนในการพัฒนาเพื่อนักดำน้ำมืออาชีพ แต่ถ้าถามว่าคนทั่วไปสามารถสวมใส่ได้ไหม ตรงที่เชื่อว่า Blancpain ไม่ลืมแน่นอน เพราะถ้าเปรียบเทียบกับ Blancpain X Fathoms ที่เราเคยแกะกล่องกันไปก่อนหน้านี้บอกได้เลยว่านาฬิกาเรือนนี้ใส่เที่ยวก็ยังได้สำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของ Blancpain แต่อาจจะชอบอยู่บนบกมากกว่าในน้ำ ตัวเรือนมีขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ขนาดถือว่าอาจจะใหญ่ไปนิด แต่ก็ไม่ถือว่าเทอะทะเมื่ออยู่บนข้อมือ ตัวเรือนผลิตจากไทเทเนียมเกรด ยี่สิบสาม ซึ่งถือว่าเป็นไทเทเนียมที่มีความบริสุทธิ์ที่สุดที่มีอยู่ อีกทั้งยังมีคุณสมบัติโดดเด่นในด้านความแข็งแรงนะครับ ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ และมีความเบาจึงช่วยให้สวมใส่ได้สบาย นอกจากนั้นตัวเรือนยังออกแบบให้มีขาสายแบบยึดกับสายยางจากตรงกลาง หรือที่เรียกว่า Central Lux มี Helium Valve แบบแมนนวลอยู่ในตำแหน่ง สิบ นาฬิกา ขอบหน้าปัดจับเวลาถูกเปลี่ยนเป็นเซรามิกแทนที่จะใช้ขอบ sapphire เหมือนกับนาฬิการุ่นอื่นๆ และออกแบบให้มีความโค้งมากขึ้น รวมถึงยังมีการเอียงลาดเข้าหาหน้าปัดนะครับ เพื่อช่วยขจัดความผิดเพี้ยนในการมองเห็นเวลาอยู่ใต้น้ำ หน้าปัดอ่านค่าได้ง่ายและชัดเจนด้วยการเลือกใช้สีที่เรียกว่า Absolute Black หรือสีดำสนิทที่สามารถดูดซับแสงได้เกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หลักชั่วโมงผลิตจากวัสดุเรืองแสงทรงกล่องสีส้มที่เปล่งแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นสีที่เลือกไว้ใช้สำหรับการบอกชั่วโมงและนาที ซึ่งจะมีความแตกต่างจากสีที่เอาไว้ใช้ในการบอกข้อมูลสำหรับการจับเวลาดำน้ำนั่นเอง นาฬิกาเรือนนี้มากับกลไกอัตโนมัตินะครับ รหัส หนึ่งสาม พี แปด ที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทั้งในด้านความเที่ยงตรง ความแข็งแกร่งที่มั่นใจได้ เพื่อการใช้งานภายใต้สมบุกสมบัน ตัวกลไกพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น หนึ่งสามหนึ่งห้า มี balance spring ที่ผลิตจากซิลิคอน เดินด้วยความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ครั้งต่อชั่วโมง หรือ สี่ เฮิรตซ์ มีกำลังสำรองทั้งหมด ห้า วัน หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง จากกระปุกลาน สาม ชุด มีตุ้มเหวี่ยงสีแอนทราไซต์ประดับโลโก้ Gombessa Expeditions ซึ่งสามารถมองเห็นกลไกทั้งหมดนี้นะครับ ผ่านทางกระจกใสบนฝาหลัง ตรงด้านหลังบริเวณพื้นที่ของตัวเรือนชิ้นกลางมีลักษณะเป็นมุมเอียง ซึ่งแตกต่างจากลักษณะทรงกลมมนนะครับ ที่เป็นอ่างของ fifty fathoms ในโมเดลอื่นๆ รอยบากที่ใช้สำหรับการขันสกรูยังได้รับการปรับปรุงใหม่ แต่ก็ยังเต็มเปี่ยมไว้ด้วยความแข็งแกร่งเช่นเดิมนะครับ พร้อมความสามารถในการกันน้ำ สามร้อย เมตร และนี่คือองค์ที่สองของการเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของ Blancpain fifty fathoms ที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่ง และแน่นอนว่างานฉลองของพวกเขายังไม่จบเพียงแค่นี้ แต่ยังมี Act ทรี หรือองค์ที่สาม เฝ้ารออยู่ในอีกไม่นาน ซึ่งจะเป็นแบบไหนและมีทีเด็ดอย่างไร อดใจรอและเฝ้าจับตามองกันให้ดีครับ สำหรับการแกะกล่องในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไร โปรดติดตามดูกันต่อไปครับ สวัสดีครับ